สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงนะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มชาวราศีกันหรือว่าชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน จนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม ส่วนชาวลัคนาราศีกัน คือท่านที่ทราบวันที่เกิดเดือนเกิด ปีเกิดเวลาเกิด จังหวัดเกิด หรือว่าท่านเคยผูกดวงชะตากับหมอดูโหราศาสตร์ไทยมาแล้ว พื้นดวงชะตาของท่านมีดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ สถิตอยู่ที่ราศีกันก็เรียกได้ว่าเป็นชาวลัคนาราศีกัน ความแม่นยำในการทำนายดวงชะตา ตัวดวงชะตาแบบลัคนาจะมีความแม่นยำมากกว่าแบบราศี คลิปนี้เป็นดวงภาพรวมนะคะ เป็นการทำนายดวงคร่าวๆนะคะ ชาวลัคนาราศีกันก็สามารถเข้ามารับฟังรับชมคลิปได้ กลุ่มชาวราศีกัน หรือว่าชาวลัคนาราศีกันจะมีดาวพุธนะคะ คือเลขสี่เป็นดาวประจำตัว เป็นดาวธาตุน้ำนะ ซึ่งชาวราศีกันนะคะ เป็นชาวธาตุดินนะคะ ดาวพุธเป็นทั้งดาวประจำตัว แล้วก็เป็นดาววาสนา ส่งผลทำให้กลุ่มชาวราศีกัน หรือว่าชาวลัคนาราศีกัน เป็นบุคคลที่มีบุคลิก นะคะ หรือว่ามีศิลปะในการพูดการเจรจา แล้วก็มีความสามารถที่จะพูดจาโน้มน้าวจูงใจให้บุคคลอื่นนะคะ เชื่อฟังนะคะ หรือว่าสามารถที่จะพูดเปลี่ยนทัศนคติ หรือว่าความคิดของบุคคลอื่นๆได้นะคะ หรือว่ากลุ่มชาวราศีกันนะคะ อาจจะทำอาชีพเกี่ยวกับนักค้านักขายเซลแมนนะคะ แล้วก็เป็นทั้งตัวเก่งนะคะ ในการทำยอดขายทะลุเป้าหมายได้ กลุ่มชาวราศีกันนะ มีข้อเสียเล็กน้อย อาจจะมีนิสัยเป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืม งงงเงินเงิน หรือว่าบางครั้งก็อาจจะทำอะไรที่มันเหมือนกับว่า รวดเร็วนะ หรือว่าเป็นเหตุทำให้กับเกิดความเสียหายกับตัวเองนะ จากความไม่รอบคอบ หรือว่านะคะ กลุ่มชาวราศีกันจะมีลักษณะโดดเด่นนะคะ เป็นที่หมายปอง เป็นที่จับตาจ้องมองของราชานักรักทั้งหลาย เพราะว่าชาวราศีกันหรือว่าชาวลัคนาราศีกันจะชอบทำตัวนะคะ เป็นคนที่ innocent เป็นเด็กนะคะ ใสๆวัยน่ารัก หากเพิ่มความเป็นผู้นำหรือว่าสภาวะความเป็นผู้นำอีกนิดนึง กลุ่มชาวราศีกันหรือว่าชาวลัคนาราศีกันจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าได้ปรับตำแหน่งนะคะ เป็นหัวหน้าเลื่อนขั้นได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ดาวราหูนะคะ สถิตแล้วก็โคจรอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ ตรงนี้เป็นภพเรือนที่เก้า เป็นภพสุภะ ของชาวราศีกันหรือว่าชาวลัคนาราศีกัน ภพสุภะนะคะจะหมายถึงในเรื่องของ ครรลองชีวิต วิถีชีวิต การดำเนินชีวิต ความดีงาม ความราบรื่นในการใช้ชีวิต ความสงบ ความร่มเย็นนะคะ ความ มีความสุขนะคะ หรือว่าความสำเร็จในการใช้ชีวิต จะเห็นได้ว่าระยะหนึ่งปีครึ่งนะคะ ตั้งแต่วันที่สิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ วิถีชีวิต การดำเนินชีวิตของชาวราศีกัน หรือว่าชาวลัคนาราศีกัน ในการใช้ชีวิตนะคะ ครอบครัวของชาวราศีกัน จะมีความสงบร่มเย็นนะคะ มีความเป็นอยู่ที่ราบรื่น ไม่ค่อยที่จะมีปัญหา หรือว่านะคะ ไม่ค่อยที่จะมี บุคคลอื่นเข้ามารบกวนในการดำเนินชีวิต เพราะว่าดาวราหูนะคะ อยู่ในดวงชะตานะคะ เป็นคุณให้กับดวงชะตาชาวราศีกันพอสมควร ซึ่งอยู่ในภพเรือนสุภะทำให้เกิดความสุขความพอใจ ของชาวราศีกันหรือว่าชาวลัคนาราศีกัน อาจจะเกิดความลุ่มหลงบ้างนะคะ หรือว่ามัวเมาบ้างในเรื่องของบุคคลใดที่ชอบเที่ยวเตร่นะคะ หรือว่าเดินทางบ่อย หรือว่าอาจจะทำให้กลุ่มชาวราศีกันหรือว่าชาวลัคนาราศีกันมีความชอบนะ หรือว่าลุ่มหลงในสิ่งที่ทำนะคะ เป็นพักๆ หรือว่าอาจจะมีนิสัยที่เอาแต่ใจตัวเองบ้าง บางอารมณ์นะคะ ด้วยอิทธิพลของดาวราหูนะคะ เป็นสีแล้วก็เป็นตำแหน่งที่ดีของกลุ่มชาวราศีกันนะคะ ทั้งเป็นมหาอุดแล้วก็ราชาโชค บุคคลที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือว่าในเรื่องของการแสวงหาโชคลาภนะคะ ก็จะมีประโยชน์นะคะ แล้วก็มีผลทำให้กลุ่มชาวราศีกันหลายคนหลายท่านนะได้รับผลประโยชน์จากดาวราหูที่สถิตอยู่ภพสุภะนะคะ ทำให้ในเรื่องของความสำเร็จนะคะ การเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือว่าความสงบ ร่มเย็นของชีวิตนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวราหูมีการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีเมษ นะคะ เป็นภพเรือนที่แปด เป็นภพมรณะของชาวราศีกัน แล้วก็ชาวลัคนาราศีกัน ภพเรือนที่แปดนะคะ หรือว่า ภพเรือนมรณะนะคะ จะหมายถึงในเรื่องของ การขาดผู้อุปการะนะคะ อาภัพ ขาดผู้สนับสนุนช่วยเหลือนะคะ ภพมรณะก็จะหมายถึงในเรื่องของการตาย การแตกสลาย นะคะ การแปรสภาพมรดกพินัยกรรม การสิ้นสุดนะคะ ถึงโรคภัย หรือว่าการสูญเสียการพลัดพราก นะคะ หรือว่าอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะ เมื่อดาวราหูสถิตอยู่ที่ภพมรณะของชาวราศีกัน หรือว่าชาวลัคนาราศีกันจะทำให้ เกิดความเสียหายในเรื่องนั้นๆนะคะ ความหมายของภพเรือนมรณะจะทำให้กลุ่มชาวราศีกัน หรือว่าชาวลัคนาราศีกันอาจจะขาดความเป็นอิสระนะคะ หรือว่าจะต้องพึ่งพาอาศัยญาติพี่น้องนะคะ เกิดความอึดอัด ความลำบากใจนะคะ หรือว่าถูกผู้อื่นติฉินนินทา ริษยาตลอดเวลา หรือว่าอาจจะกลายเป็นคนที่ เศร้านะคะ ซึม ไม่มีความสุข หรือว่าทำคุณกับคนไม่ขึ้น นะคะ แล้วก็อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บตามมาด้วย กลุ่มชาวราศีกันหรือว่าชาวลัคนาราศีกันนะคะ มีดาวราหูนะ สถิตร่วมกลุ่มกันนะกับดาวมฤตยูนะคะ แล้วก็ยังจะมีดาวเกตนะคะ ร่วมกลุ่มกันด้วยนะ ส่งผลทำให้ในเรื่องของ เอ่อผลกระทบนะที่ดาวราหูเนี่ยมีผลในเรื่องของภพนี้นะคะ ทำให้กลุ่มชาวราศีกันหรือว่าชาวลัคนาราศีกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนด้วยนะคะ เชื่อฟังคนง่ายด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะเหมือนกับว่าเป็นคนที่จะต้องไปให้ความช่วยเหลือจากบุคคลอื่น นะคะ หรือว่า มักจะเกิดความเดือดร้อนจากการที่ไปช่วยเหลือบุคคลอื่นนะคะ จากความใจอ่อนของตัวเอง นะคะ ส่งผลทำให้กลุ่มชาวราศีกันอาจจะเกิดความยากลำบากนะขึ้นมาภายหลังด้วย เพราะว่าความใจอ่อน นะ หรือว่าความอ่อนโยน ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นได้ง่ายด้วยนะคะ ถ้าหากนะไปเห็นอกเห็นใจกับบุคคลอื่นที่เหมือนกับว่าอาจจะส่งผลเสียทำให้ตนเองนะคะ เกิดความเดือดร้อนภายหลัง เพราะว่าอาจจะไปช่วยเหลือบุคคลอื่นมากจนเกินไป จนทำให้ตัวเองเกิดความเดือดร้อนนะคะ ก็เป็นแนวทางให้สำหรับการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตของชาวราศีกันนะ เมื่อดาวราหูสถิตอยู่ที่ราศีเมษนะ ภพเรือนที่แปด ภพเรือนมรณะของชาวราศีกัน เป็นคลิปแนวทาง เป็นไกด์นำทางในการดำเนินชีวิต แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่านะคะ ชาวราศีกันบุคคลนั้นนะที่มีดาวนะคะ สุภเคราะห์นะ เป็นตัวช่วยสนับสนุนนะ เป็นตัวที่จะ มาช่วยแนะนำนะ หรือว่ามาช่วยยับยั้งนะ อิทธิพลของดาวราหูนะ ไม่ให้ส่งผลรุนแรงต่อชะตาชีวิตของชาวราศีกันนะคะ เป็นแนวทาง เป็นไกด์นำทางในการดำเนินชีวิต ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ